นามาซุ ตามตำนานญี่ปุ่นนั้น เป็นปลาดุกยักษ์ที่อาศัยอยู่ใต้เกาะญี่ปุ่น เมื่อมันขยับตัวจะทำให้เกิดแผ่นดินไหว โอนามาซุอาศัยอยู่ใต้เกาะญี่ปุ่น และถูกควบคุมโดยเทพเจ้าทาเกมิกาซูจิ ที่ประดิษฐานอยู่ที่คาชิมะ ซึ่งเทพเจ้าองค์นี้จะยับยั้งในการขยับตัวของโอนามาซุด้วยก้อนหิน แต่เมื่อพระเจ้าทาเกมิกาซูจิชะล่าใจและปล่อยให้หินของเขาล้มลงนั้น โอนามาซุก็จะใช้โอกาสนี้ในการขยับตัว ซึ่งจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง ตามตำนานของญี่ปุ่นเล่าว่า โอนามาซุคือปลาดุกขนาดมหึมาที่อาศัยอยู่ใต้พื้นโลก ซึ่งเป็นสาเหตุของแผ่นดินไหว ความเกี่ยวข้องระหว่างโอนามาซุกับแผ่นดินไหวเกิดขึ้นครั้งแรกในทะเลสาบบิวะ ในช่วงเวลาประมาณศตวรรษที่ สิบหก โอนามาซุได้รับการเป็นภาพวาดจากโอซึเอะซึ่งเป็นศิลปินในช่วงนั้น โอนามาซุเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าองค์นี้ โดยในเมืองคาชิมะ จังหวัดอิบารากิ ซึ่งเป็นหินขนาดใหญ่ที่ทับไว้ไม่ให้ปลาดุกขยับได้ จนกระทั่งเมื่อเทพเจ้าเกมิกาซูจิชะล่าใจทำให้ปลาดุกยักษ์ตัวนี้ขยับตัวทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ความเชื่อเกี่ยวกับปลาดุกและแผ่นดินไหวนั้น มีอยู่จนถึงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด และได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นหลังความเชื่อในการแผ่นดินไหวในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ก่อนเกิดแผ่นดินไหวในเอโดะในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ชาวประมงที่กำลังจะไปหาปลารายงานว่าพบปลาดุกมีลักษณะผิดปกติในแม่น้ำ เขาจึงใช้พฤติกรรมปลาดุกนี้ในการทำนายแผ่นดินไหว ต่อมาไม่นานในคืนนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นจริงๆ ซึ่งสอดคล้องกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่บันทึกในพงศาวดารรายงานเกี่ยวกับปลาดุกสามารถทำนายแผ่นดินไหวตามธรรมชาติได้ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นักแผ่นดินไหวชาวญี่ปุ่นได้แสดงให้เห็นว่าปลาดุกในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมีพฤมีพฤติกรรมที่แปลกไปก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวหลายชั่วโมง ซึ่งทำให้สามารถคาดการณ์ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว